นาฬิกาสวยดีนี่
อ้าวแน่นอนแฟนซื้อให้ฉันว่ะ
เยี่ยมไปเลย
แฟนบอกฉันหล่อบอกกับนาฬิกานี่อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
หวัดดี จะไปไหนอ่ะ
อืม
ฮะ ที่นี่น่ะเป็นบาร์ high class
ใช่ชั้นสูงชั้นสูง
ไม่เหมาะกับคนอย่างแกหรอกไปซะไปหาร้านถูกๆทางนู้นไป
อืมนั่นน่ะหูตึงไงวะ ไม่ได้ยินเหรอ ไปร้านถูกๆกันไปไปพ้นๆเลย ฉันไปก็ได้ แต่นายจะทำยังไงอะฮะอ้าวอะไรอะ พ่อนายเป็นเจ้าของฟาร์มในพักวานนะ แทนที่จะอยู่ช่วยพ่อที่นั่น กลับมาเสียเวลาอยู่ที่นี่เนี่ยนะฮะ เฮ้ย รู้ได้ไง ว่าพ่อเป็นเจ้าของฟาร์มรู้ได้ไงกันเนี่ยพี่แค่มองหน้าก็รู้ประวัตินายหมดแล้วล่ะฉันเนี่ยยังกับจิตสัมผัสเลยจะบอกให้โอ้สุดยอด รู้จริงด้วยเออ แล้วฉันยังรู้อีกด้วยว่า นายมีเมียคนหนึ่ง และยังมี กิ๊กอีกหลายคนด้วยโอ้อย่างนี้ต้องสวัสดีเลยครับพี่ชายเชิญครับอย่างนี้ทางสะดวกเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นต่อก็คอยดูไปก็แล้วกันนะนี่ ฉันจะเข้าไปแล้ว โอ้สุดยอด
ไปได้สวยรากัฟโชคดีนะ
กล้องมองเห็นชัดเจน โชคดี อืม ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนนะคะ
ก็คงเพราะว่าผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนละมั้งครับ คุณกับผมเนี่ยคิดเหมือนกันเลย
ค่ะ คุณพูดถูก
นี่ นี่เธอกล้าได้ยังไง
นี่
อยู่ๆก็คุยกับเขาอะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อยมีอะไรไหม ว่าไง
ปล่อย
นี่
ปล่อย
เนี่ย
นี่
อ่ะเอ้ยนี่นายจะทำอะไรอ่ะ
แค่อยากให้รู้ว่ารู้สึกยังไงที่มีคนจับคนโดยที่ไม่ได้อนุญาตนะ
ฮะ เออ เอ้ยเอ้ย
หือ
เอ้ย เออ
อืม
เอ้ยเอ้ย
เออ
ไอ้บ้าเอ้ยแกไม่รู้จักฉันซะแล้ว เจ๊กู ฉันชื่อเจ๊กูได้ยินชัดไหม
และทำไมคุณต้องทำกิริยา ไม่ดีกับเธอด้วย
ฉันไม่ปล่อยแกนะชอบแซ่ดีนักแกจะไม่ได้แซ่อีกต่อไปอี
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะค่ำคืนนี้ เรามีสาวงามจะมาแนะนำเธอมาจากเมืองอักรา ความงามของเธอนั้นช่างไร้ที่ติ โมเฮนี รูปภาพของคนพวกนี้คือคนที่หายตัวไป
นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเสียแล้วเหรอ มันวางแผนไว้อย่างดี
แต่พวกเขาหายไปไหน แล้วราชบีอยู่ที่ไหนล่ะ
ที่นี่ต้องมีอะไร มากกว่าที่เห็นแน่ๆเลย
นี่ร็อกกี้ ฉันว่าคนขับรถบรรทุกน่าต้องมีเงินเยอะแน่ ในรถบรรทุกอาจจะมีเงินซุกอยู่ก็ได้
เหรอ
เราต้องเจอของดีแน่
โอ้งั้น ไปดูของดีกันไป
ไปสิไป
โอ้พระเจ้า นั่น นั่นใช่นิ้วของราชบีไหม
อย่างโง่น่าสวัสดี
เธอหายไปไหนอะทริชาเจ้าหน้าที่ ซี บี ไอ ลาก่อน
มาซี่มาชิเนอร์ คุณอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่สินะ
คุณรู้ได้ยังไง ว่าฉันจับตาดูคุณอยู่
คราวหน้าถ้าจะตามผมแล้วก็ช่วยถอดกำไลข้อเท้าออกก่อนนะ ผมจะได้ไม่รู้ว่าเป็นคุณก่อนเห็นตัวไง ลูกพี่ในนี้มีกล่องเยอะแยะเลยเนี่ย
งั้นเข้าไปดูข้างในสิ
ได้ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย แกเป็นใครเอามานี่ มานี่ เอามาเร็วๆเร็วๆเอามาเซ่
สวัสดีวิ่งเฮ้ย
อะไร โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
อืมเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยหยุด
อ๋อ
นี่
ลงไป
โอ้ย โอ้ย ไม่ ไม่
นี่ผมเองทิชา จับมือผมขึ้นมาเร็ว ระวังนะระวังอย่าปล่อยมือนะ ยกมือขึ้น ฉันบอกเธอแต่แรกแล้วไง ว่าให้ฆ่าเจ้าหน้าที่ราการ์ฟกับทีมของเขาทั้งหมดซะ
ฉันแค่อยากรู้ว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ฉันเคยได้ยินเรื่องของคุณมามากเจ้าหน้าที่ราการ์ฟ <laughs> ตามมา
ไป
ไป เดินไปสิ
เจ้าหน้าที่ราการ์ฟเกมจบแล้ว เจอพวกเขาด้วยเหรอ ยอดเลย วิเศษจริงๆเราสามารถจับเจ้าหน้าที่ราการ์ฟและทีมของเขาได้ ภายในพริบตา
ทริชาอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้โมฮินีน่ะเหรอฉันแน่ใจว่าป่านนี้คงจะเจอเจ้าหน้าที่อีกคนแล้ว เขาชื่ออะไรนะอ๋อ ราชบี
ค่อยๆนะค่อยๆเร็วเข้า มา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  โอเคโอเค โอเค
โอ้
โอเค ขึ้นมามา ไม่เป็นไรนะ
ไม่รู้สิ
อยู่นี่แหละ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
มันเป็นบ่องู งูทุกตัวที่อยู่ในนี้มีพิษร้ายแรง
นี่หมายความว่าผู้ที่หายไปก็อยู่ในนี้สินะ
ใช่ คุณพูดถูกคืนนั้น ตอนผมเข้าไปในบาร์ บรรยากาศเป็นแปลกๆ ผมสอบถามพวกเขาถึงบันตี้ แต่ไม่มีใครรู้เลยสักคน แล้ว จนกระทั่งมาจิน่าเริ่มแสดง จากนั้นเธอก็ค่อยๆพาผมไปใกล้กับประตูกับดัก หลังจากที่เพลงจบ ประตูกับดักก็เปิดออก แล้วผม ก็ตกลงมา ผมไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นอะไร แล้วพอผมได้สติ ก็รู้ว่าที่หลุมนี้เป็นบ่องู ผมถอยจนชนผนัง แล้วผนังนั่นมันก็มีทางชันที่ปีนขึ้นได้ผมถึงได้ปีนขึ้นมาบนนี้ได้ไง งูมันพยายามจะปีนขึ้นมาแต่ว่าผมจุดไฟด้วยไม้ขีดที่ผมเอามาด้วย ผมอยู่ที่นี่มาสามสิบหกชั่วโมงแล้ว
รัชบี ขอบคุณมากนะที่ช่วยชีวิตฉัน
ด้วยความยินดีบอส
พวกคุณเป็นใคร เกิดอะไรขึ้นในนี้
ที่นี่มองผิวเผินคือไนท์คลับ แต่ความจริงเป็นที่ที่ ผู้คนส่งศัตรูของพวกเขา ให้มาตายที่นี่ไงแล้ว คนมากมาย ถูกศัตรูส่งให้มาที่นี่ และคนพวกนี้ ก็ฆ่าพวกเขา พูดถูกไหม
ฉลาดมากราการ์ฟถูกต้องที่สุด
แต่เบื้องหลังเนี่ยไม่ใช่มีคุณคนเดียว มีคนอื่น ที่คอยหนุนหลังคุณอยู่
คุณรู้ได้ยังไง
จะรีบร้อนไปไหนกัน ก็รอให้ คู่หูคุณมาก่อนสิ
แต่ก่อนที่เขาจะมาบาบูลันจัดการฆ่าพวกเขาซะ ขนลุกเลย
คนพวกนี้รู้เรื่องของเราล่วงหน้า ไม่มีทางออกจากที่นี่หรอก แค่หวังว่าราการ์ฟกับเพื่อนๆจะมาช่วยเราได้ทันก่อนที่ไฟจะมอด
มาวุลัน เราเดี๋ยว ดูให้แน่ใจก่อนนะว่าคุณเน่ะไม่ได้ใส่กระสุนปลอมเอาไว้
นี่หมายความว่ายังไงกระสุนปลอมอะไร
คุณเคยพยายามหลอกเจ้าของร้านจันวาบาด้วยวิธีเดียวกันจำไม่ได้หรือไงกัน แบบเดียวกับที่หลอกให้เธอดื่มเครื่องดื่มปลอม ทำกำไรมหาศาลเลยนี่ใช่ไหม ผมควรเล่าเรื่องปลอมๆพวกนี้ของคุณให้มาจิน่าฟังทั้งหมดรวมถึงการฉ้อโกงของคุณที่มีอย่างมากมายหลายครั้งด้วย
เฮ้ยหยุดพูดไร้สาระนะ ไม่พูดโกหกมาจิน่าหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว
เฮ้ย
อืม
นี่ เออฮะฮะ
บอกมาทริชากับราชบีอยู่ไหน
ราชบีไม่เป็นไรนะ
ใช่ ก็คงสบายดีมั้ง ฉันอยู่ในบ่องูตั้งสามสิบหกชั่วโมงนะแถมยังต้องพยายามหนีงูอันตรายพวกนั้นอีก
ราการ์ฟเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะบอก นั่นน่ะ มาจิน่าและการวางแผนเล่นเกมกับคู่หูของเธอยังไงเล่า
คู่หูเหรอใครคู่หู
ก็คนนั้นไงเล่า ผู้หญิงคนที่ใช้น้ำหอมที่กลิ่นยังติดอยู่ในออฟฟิศยังไงเล่า และที่สำคัญจากรูปถ่ายพวกนั้นด้วย คู่หูมาจิน่าไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่เป็นภรรยาของบันตี้เบลดอลลี่ ใช่ไหม
เออเออ
ฮะ
ยากมากเลยนะราการ์ฟที่จะปิดบังอะไรคุณได้ ดอลลี่ทำไมไม่ให้เราช่วยคดีนี้ทำไม <laughs> ช่วยไม่ได้ฉันช่วยไม่ได้จริงๆ บาจาวาแห่งนี้ฉันกับคู่หู มาจิน่าบริหารกันมาตั้งนานแล้ว เราลักพาตัวผู้คนมาเพื่อแลกกับเงิน <laughs> ในที่สุด เราก็ฆ่าพวกเขา
คุณทำเรื่องพวกนี้เพราะว่า
ฉันขอพูดเองเนี่ย เพราะว่าสามีของเธอกำลังจะมอบตัวกับตำรวจ
ของเรา
ถ้าผมเดือดร้อนเมื่อไหร่แล้วก็ผมจะไม่ปล่อยใคร แม้แต่คนเดียว
แต่บันตี้คะ ทำไมคุณถึงไม่พยายามเข้าใจเลย
ถึงเดลีก่อนแล้วจะโทรหา
ฉันถึงต้องฆ่าเขา ไม่อย่างนั้นแล้ว เขาจะทำลายทุกอย่าง แล้ว ฉันวางแผนฆ่าเขาด้วยความช่วยเหลือของสุราชคนขับรถ
สงสัยรถจะมีปัญหาเออผมจะลงไปเช็คดู
อืม อ่า อ่าอ่าอ่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลย
จากนั้น ฉันก็ส่งเขาเข้ามาหามาจิน่า <laughs> ฮะ ป่านนี้เขาคงตายไปแล้ว เขาถูกขังอยู่ในบ่องูซึ่งมีพิษคงโดนงูรุมกัดไปแล้ว อ๋อทีนี้บอกมาสิบอกมา ตาพวกคุณแล้วใครใครจะไปก่อน เขาก่อนสิเพราะเขาเราถึงซวย ราการ์ฟ
ทำไมผม
ก็เพราะคุณพาเรามาที่นี่ไงราการ์ฟ
คุณคุณเป็นเจ้านายนะ
ราการ์ฟหัวหน้าบอกว่า
ทำไมต้องผมด้วยเล่าผมไม่ไปนะ
ราการ์ฟฉันไม่ได้อยากมาที่นี่เลยนะฉันบอกคุณแล้วว่าไม่ให้มาไง
นี่ทริชาฟังนะ คุณเป็นคนอยากมาเองไม่ใช่เหรอฮะ
นี่เป็นแผนของคุณนะราการ์ฟ
คุณอยากมาเองนี่นะ
มันเป็นแผนของคุณโอ้
อืม เออ
โอ้ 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 ไม่นะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เธอนักเต้นนำนำทางไปสิ สวัสดี
อืม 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 อืมเธอมาแล้วนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
อืม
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 ที่จริงพวกเราทุกคนสมควรได้รับการปรบมือนะ
อืม เออที่ปรบมือนี่เพราะลีลาการเต้นของคุณเนอะคุณเต้นได้ดีมากเต้นอย่างพลิ้วเลยเสียดายจังเลยราชบีที่นายน่ะไม่ได้เห็นนะมันน่าจะดีถ้าคุณจะโชว์ให้เราดูอีกสักครั้งหนึ่งพอจะได้ไหม
ราการ์ฟ
เออราชบีช่วยพูดหน่อยสิเร็วเข้าอยากดูไม่ใช่เหรอ
หยุดนะ
บอสได้โปรด
เออ
นิดนึงนะนิดนึง
ไม่ ราการ์ฟ
อืม
อืม <laughs>
<chuckles>